เดี๋ยวเคลียร์เคลียร์หลังไมค์พี่
อ๋อรู้ว่าเขาโหดมากเลย เขาให้ไปทำงานไม่ใช่ไปยุ่งอะไรกับแฟนเขา
นี่ต้องถามพี่ร้อย
จริงป่ะ ถามว่าพี่ลูกมาเรียนเปล่า
ว่า
เอาไปไหน
ที่นี่ครับไป
ต้องเตรียม ด้านบ่าครับ
เรียบร้อยก็มือ
ครอบครัวเราฉับ
หวานเจี๊ยบเลย โอ้ยเลิกดีกว่า
ก็มีสายมีสาย
ดึงให้ตึงดึงให้กระชับครับดึงให้กระชับ
ข้างใครข้างมันป่ะ
ครับ
ตัวนี้มันมาตัวนี้ป่ะ
นะ
ถูกแล้วพี่ อย่างนี้ป่ะ
ดึงให้ดึงให้กระชับครับดึงให้กระชับดึงดึงมาให้ให้เป้าติดให้เป้ากางเกงชุดป้องกันเนี่ยติดติดติดเป้ากางเกงเราอ่าแล้วก็ผูกครับแล้วก็ผูก
มันจะได้เดินคล่อง
ผูกผูกให้เป็นเงื่อนกระตุกกันนะ อ่าผูกยังไงให้กระตุกนะ อาใส่เสื้อสวมหัวไปเลยครับ
เฮ้ยไปลอกคอมาแล้ว เย้เจ็บเยี่ยวเลย อยากจะถอนได้
เสื้อดีกันหนาวดี
กันหนาวดีนะ
เดี๋ยวร้อนแน่ครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อน
นี้ใส่รถหุ่นได้นะ
โอ้แน่นอนโทษครับ
เพราะว่า
ไอ้เสื้อผิดป่ะพด
ใส่ลดน้ำหนักได้นะ
ตีตุ๊กแกนั่นถูก
ความหล่อความหล่อเดี๋ยวใส่หน้ากากหล่อ
ยังไม่ต้องรูดครับยังไม่ต้องรูด ยังไม่รูดเดี๋ยวรอถ่ายทีเดียวเลย
ถ่าย
โทษโทษนะ
ถ่ายรูปให้
อันนี้คือ อ่า ม็อบหนึ่งนะครับต่อไปม็อบสองนะครับใส่รองเท้า ใส่รองเท้าเอาโต๊ะเอาโต๊ะเอาไปเหี่ยวนั่งเลยเดี๋ยวจะล้มกัน ไม่มีซ้ายมีขวานะไม่มีซ้ายมีขวา
กลางฝั่งนี้ รอถุงเท้าเป็น
ใส่ได้เลยครับไม่มีซ้ายมีขวาเอาเชือกเอาปลายเชือกไว้ข้างหน้า
ใส่ทับรองเท้าเราไปเลยใช่ไหมครับ
อ่าเดี๋ยวต้องเอาผ้าดึงเราเราต้องเอา
เอาแบตออกแล้วมั้ง
ไม่ไม่ถอดใส่ไปเลยเราต้องเอากางเกงคลุมคลุมรองเท้าครับ
กางเกงคลุมรองเท้า
ดึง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 ให้สุดนะดึงให้สุดดึงให้รองเท้าคอมแบทเนี่ยมามาถึงรองเท้ารองเท้าเรานะเสร็จแล้ว ร้อย ร้อยร้อยหูครับร้อยนี่ ร้อยเข้าร้อยออก ร้อยออกนะร้อยออกร้อยออกหรือร้อยเข้าก็ได้แล้วแต่ นะ ดึงให้ตึง ดึงให้ตึงเสร็จแล้วไขว้
ข้างหลังนี่เหรอ
ไขว้หลังไขว้หลังไขว้หลังนี่ร้อยร้อยออก ร้อยออกดึงให้ตึง
พี่ศักดิ์พี่ศักดิ์พี่ชิดใส่แล้วพี่
ดู
เอาขาดครับเฮ้ย
พี่ไปใส่ตานะ
เหมือนขาด คิดอย่าเล่นดิโอ้
ใส่ด้วย
อ๋อ ขาดเหรอ มาลองดูดูนะอ่า
เออ
ร้อยออกครับร้อยออก
เรียบร้อยพี่ศักดิ์จะไปใส่พี่
จากข้างในออกมาข้างนอก
ร้อยออกสองข้าง สองข้าง
แล้วมัดมาด้านหน้าไหมครับครูครับ
เนี่ย
ดึงดึงบ้าง
ฮะดึงดึงล้างให้
ดึงมาข้างหน้าครับ
อ่า
ป้ายป้ายแล้วไปข้างหลัง
ไขว้ให้หน้านะสองข้างเสร็จแล้วไขว้
ป้ายไปมา
ไขว้ไขว้ไปหลังแล้วก็ร้อยออก
ที่ศูนย์มีไหมครับพี่ชิดอย่างเงี้ยครับพี่
ข้างในข้างในออกนอก
ร้อยออกร้อยออกดึงให้กระชับ
เสนอ พอ
ให้กระชับ
ต้องใส่แบบเนี้ย
นะ ดึงดึงให้ให้รัดนะครับให้กระชับ
เสนอที่ บ้าน
โอเค
อ่าเสร็จแล้วก็สองข้าง
เฮ้ยเราป้องกันโควิด สิบเก้า ขนาดนี้เลยเหรอ
ชุดนี้ไปที่ร้านตลาด เออ
ดึงให้
ชุดชุดลดน้ำหนัก
ไวกว่า
ไปสองรอบบนเนี้ย
ดูพี่ศักดิ์ไม่กล้าใส่เลย
ตุ้ยตุ้ยชุดลดชุดลดน้ำหนัก
ชุดรถหน่อย
นี่มันลดน้ำหนักได้เลย
ได้ได้ได้ ใส่แล้วไปนั่งตากแดดนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ใส่แล้ววิ่งรอบบ้านทุกเช้า
ครับเองเองครับยกขาขึ้นก่อน
ห่อนี่เลย
ไขว้ไขว้แล้วไขว้แล้ว
ห่อห่อห่อรองเท้าเราเลย
มันใช้ห่อไปอย่างนี้เลย
ไขว้แม่แล้วแล้วแทงแทงออก ไขว้แล้วแทงออก ดึงให้กระชับ เราไล่ไล่เชือกเอา ไล่เชือก ที่เอวเนี่ยเปลี่ยนที่ตุ๊กแกให้กระชับนะครับ ต่อไปนะครับ อย่างที่บอกว่า ทำยังไงนะครับ เราจึงสวมใส่หน้ากากได้ทันภายในเก้าวินาทีนะครับเมื่อเรารับหน้ากากมาแล้วนะครับเราจะต้องทำการจัดปรับจัดปรับก็คือเราทำการสวมใส่นะครับ เสร็จแล้วดึง
เอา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 ผ้าเย็นมาเช็ดหน้าครับ
นะดึง
กันน้ำลายออก
ดึงเทสยังไงนี่
ไปเย็นหมดครับไปยืนยันครับ
ให้ลม นี่ถ้าถ้าการเทสว่ารั่วหรือไม่รั่วเราเอามือฝาฝาปิดนะครับอากาศ หายใจ เห็นไหมถ้าอากาศไม่เข้ามันจะยุบ นะ เสร็จแล้ว ถามว่าการจัดปรับทำไง เราขายคู่ล่าง นะ ขายคู่ล่าง คู่กลาง นิดเดียว ดึงออกนะ นี่คือการจัดปรับของผมละนะของผมละเสร็จแล้วเก็บ เก็บ นะทีนี้พอมีการ โจมตีด้วยอาวุธเคมีเขา เขาโจมตีปั๊บมีคนบอกเราตะโกนคำว่าแก๊สพอแก๊สปั๊บแก๊สเราดึงหน้ากากออกมาผมใส่เก้าวินาที ดึง
สองสามสี่ห้า
ทันนะเก้าวินาที
ยกมือ
อ่า
ทัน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 
นะ
เราต้องปรับไว้ก่อนเราต้องปรับไว้ก่อน
การใส่หน้ากากครับเราต้องปรับปรับแล้วใส่หน้ากากไว้อ่ะทีนี้ใส่หน้ากากนะครับ
ต้องเป่าด้วยเหรอต้องเป่า
เป็นลมใช่ไหม
มันต้องเป่าด้วยเหรอ
ฮะ
ต้องปอเทส
มันมีลม
คือ
ทดลองทดลอง
ที่เป่า นี่คือการพอเราสวมเนี่ยมันจะมีอากาศถูกต้องไหม เราเป่าเพื่อเพื่ออากาศออกมา
การสักรูป
ใช่ออกข้างๆใช่ไหมมัน
นี่นี่พี่ตั๊กไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เสร็จกันดิ
ออกมาแล้ว
โอ้
อันนี้วิดีโอ
อ่ะ
ไม่อึดอัดใจอย่างนี้
ใช่อึดอัดครับก็ถึงได้บอกว่า
ต้อง
เดี๋ยวก่อน
สวมก่อน
เงยหน้าเดี๋ยวก่อน
สวมจากข้างล่างสุพจน์
เป่าก่อนเป่าก่อนไหม
สวมคาง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งช้าช้าช้าอ่าขายเสร็จแล้วนะครับวิธี
ขายสุดก่อน
ใส่ นะนิ้วโป้งจับไว้เงยหน้านิดนึงเงยหน้านิดนึงเอาคางเนี่ยสอดเข้าที่คางเราเสร็จแล้วเราก็ดึง
สวมจากคาง แล้วหัวแม่มือสอดสุพจน์หัวแม่มือสอดแล้วดึงไปข้างหลัง
ครับ
หัวแม่มือมือ
ไหนอีกทางยังไม่หมดเลย
ลายสุดเนี่ย
เอาเอาเอานิ้วโป้งเอานิ้วโป้งสอดไปให้ให้สุดครับ
หัวแม่มือหัวแม่มือสอด
เอานิ้วเอานิ้วโป้งสอดไปให้สุดทั้งสามคู่ ทั้งสามคู่อ่ะอ่ะเงยเงยคาง
ตอนนี้ครับมือมันจะหัวแม่มือมันจะดึงออกมา
เงยหน้านิดนึงให้คางเกี่ยวเสร็จ
สามคู่แล้ว
ให้คางเกี่ยว
คือ
อ่าเสร็จแล้วดึง
ดึงไปหลังตอนนี้ดึงหัวแม่มือไปหลังถูก
ดึงคู่บนคู่คู่ล่างคู่กลาง
หนึ่งคู่ล่างนี่มือนี่
อ่า
จับนี้
ถามว่าเดี๋ยวพอเดี๋ยวเรามีความชำนาญแล้วปั๊บเนี่ยมันก็จะใส่ง่าย
นี่จับนี้เอา ดึง
เป่าเป่าออกนะครับเป่า
ดึง ไม่ใช่ผิดคู่
เป่าเป่าเป่าก่อนเป่าออกก่อนเสร็จแล้ว
นี่นี่นี่คู่นี้คู่นี้ อ่า
เสร็จแล้วเอามือปิด
ข้างล่าง ดึง
เอามือปิดกองหายใจดิ
ดึงไปหลังนี่ดึงไปหลัง
หายใจได้ไหมถ้าหายใจไม่ได้คือไม่รั่ว นะถ้าเราหายใจได้คือมันรั่วแต่ถ้าเราหายใจไม่ได้หายใจไม่ออกก็คือมันไม่รั่ว
เอากลาง กลางนี่อันนี้ไอ้มือมันจับเอง
เดิน
กลางจับยากดึงเอา
ติดหูติดหูอ่า
ได้เอามือบน
อ่าเออ สบายหัวโอเค
นี่นี่ ดึง
เอาเอาเอาออกมาออกมา
ได้ยัง
ได้ไหม
ออกมาออกมาถ่ายรูป
อ่า อึดอัดไหมอึดอัด
เป่า
อ่ะ
เป่า
ไหม
ยืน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 
ไปเที่ยวได้ไปเที่ยวเชียงรายได้เลย
ไปแล้วไป
ไปได้
เป่า
ไปม็อบ ไปม็อบได้แล้วไป
แต่แต่รุ่นใหม่ๆแล้วรุ่นใหม่ๆหน้าหน้ากากมันจะไม่เทอะทะ
ออกนี่ป่ะ
มันจะไม่เทอะทะขนาดนี้
เอา test
ไม่ต้อง
นะ
test
อันนี้
หายใจหายใจ
อันนี้นะครับอันนี้ก็คือ
อ่า
ม็อบสามต่อไปม็อบสี่
อ้าว ถ่ายรูปถ่ายรูปยืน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 ถ่ายรูปอ่าถือกันถือกัน
อ่าข้อมือข้อมืออย่าเพิ่งรัดข้อมืออย่าเพิ่งรัดครับ
พอนะ
ข้อมืออย่าเพิ่งรัด
กูรุนด่าได้รุนด่า
ข้อมืออย่าเพิ่งรัด
เอาถุงมือก็ใช้ถุงมือปกติเนี่ยแหละ
ครับถุงมือผ้าทั่วไปแต่ตัวนี้ตัวนี้ก็คือเป็นอ่า
เดี๋ยวดิ ใส่ไปก่อน ให้มันลื่นไงมันจะได้ใส่ง่าย
นี่กูก็ไม่กล้าปล่อยปล่อย ปล่อยรถขับเลย ถุงมือสนามเลย
อ่าเสร็จแล้วใส่ถุงมือยางครับใส่ถุงมือยางใส่ถุงมือยาง
ที่จะ
หายใจออกไหมสุพจน์
ดูให้ดีนะมีซ้ายมีขวา
จะไปเที่ยวเชียงรายต้องใส่ชุดนี้เลย กันโควิดไปเที่ยวท่าขี้เหล็กได้นะ
โอ้ยนี่นี่จะไปทำยูทูบเบอร์อีกแล้วเนี่ย <laughs> บ้า
อันนี้อ่า ยาเท่านี้ครับเป็นเข็ม
เดี๋ยวรออันนี้เอานี้มาคุม
เป็นเข็ม อันนี้
อันนี้มันจะคุมหน้าอก
ใช่ครับนี่แอลกอฮอล์
มันติดตรงนี้มันติด
เดี๋ยวมันจะดี
โอ้
นี่ไงนี่เห็นไหม
มันติดมันติด
พอเป็นตัวยาพอสมมติว่าโดนสารโดนสารประสาทปั๊บบีบปัดไปที่กล้ามเนื้อปากกลงไปเนี่ย
เอาเสื้อ
เสื้อเสื้อนี้อยู่นอก
มันจะสปริงจะเด้งออกมาเอง
เอาเสื้อสวม
อ๋อ
แล้วติดติดตุ๊กแก
เดี๋ยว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 นี้ก่อนครับ
ครูครับมันมันติดมีวิธีแก้ไหมครับ
โอ้โหมันเก่าเก็บ
ติดครับ มันจะขาดแล้ว
ไม่เป็นไร พยายามดึง
ของใหม่ฮะเป่าลมออกเนี่ย
ใส่ใส่
อะไร
สะบัดสะบัดอะให้ลมเข้า
ไม่
เอาไปหรอก
ตอนเก็บมันไม่ได้ใส่แป้ง
จะสะบัดยังไง
เออ
สมมติบอกหายใจไม่ออกจะตายแล้วเร็ว
ตามไปรีบตาม
ไม่ตายตายได้ไงเรา
พอปิดนี่มันอากาศไม่เข้าแล้วใช่ไหม
ถ่ายรูปรูปเราปิด
ได้ชุดไปตีพึ่งนะ
ครับ
หายใจทางจมูกหรือทางปากวะ
ไม่ไม่ไม่ได้กลัวโควิด สิบเก้า
ฮะ
ไม่เป็นไร
กลัวโควิด สิบเก้า
ก็คนนึงเป็นระดับสามคนนึงเป็นม็อบสามคนนึงเป็นม็อบสี่นะครับ
แข้งแข้ง
ชุดพอก๊อฟเลย
ไอ้ถุงมือขาวเป็นม็อบสาม
ตอนนี้มอสามครึ่ง นะครับมอโฟเต็มที่เลยนะครับนี่บอกแล้วว่าสายผมใส่เนี่ยมันร้อนนะครับขีดความสามารถในการใช้ปฏิบัติงานเนี่ยมันไม่ง่ายนะครับหลายๆเราจะมีสัมภาระอะไรต่างๆอีกทั้งปืนทั้งอะไรนะครับ
หายใจไม่ได้แล้ว
นะยิงได้